โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยอลังการล้านแปดเลยอ่ะวันนี้เรามากันหลายคนเลยทีเดียวนะครับผมช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเมาท์มอยหอยกาบกันหน่อยกับช่วงคุยแซ่บแซ่บ
และแน่นอนเช่นเดิมเลยนะครับผู้ชมครับทุกๆวันนะครับเราก็จะมีศิลปินนะครับสลับหมุนเวียนสัมภาษณ์ในรายการคู่แมนแฮนด์แซ่บของเรานะครับและแน่นอนครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจาก 1ศิลปิน2สี่นะครับ2 ศิลปินที่ตอนนี้กำลังมาแรงและก็เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมากๆเลยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับน้องนัท
อืม อืม เออ อืม
พรรณนิภาดาราพรและน้องเก้า เฉลิมชัยครับ
เย้สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับ สวัสดี
ับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมเลยทักทายคุณผู้ชมก่อนเลย
ครับ สวัสดีครับ ผมเก้า เฉลิมชัยครับผม
อืม
สวัสดีค่ะ น้องนัท พรรณนิภาดาราพรค่ะ
นี่
อลังการล้านแปดล้าน 71แสนเลยทีเดียววันนี้ชุดเนี่ย
ครับ
เยอะไปไหมครับคุณเต้ครับ
นี่ถ้าเกิดไม่เกรงใจเนี่ยขอยืมใส่สักใส่ 3-4 วันจัดรายการหน่อย
เอาสร้อยไปเลยค่ะ
<laughs>
นี่จะบอกว่าตอนนี้นะครับอย่างที่บอกกันเมื่อกี้เราสัมภาษณ์ดีเจจ๋าจาก
ใครฮะ
90 ลูกทุ่งรักไทยนะครับจริงๆแล้วเพลงของน้องทั้งคู่เนี่ยติดชาร์ตอยู่ในกรุงเทพ
ครับ
คนขอกันบ่อย
แล้วก็คนขอกันมาตลอดเลยนะครับเราก็เลยแบบว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเชิญมาสัมภาษณ์ซะหน่อยเลยนะครับวันนี้แล้วก็ได้รับเกียรติจากน้องๆทั้งคู่เลยวันนี้มาเป็นแพ็คคู่เลยนะครับ
ได้ได้ได้ แพ็คคู่
เริ่มต้นกันที่น้องเก้าเลยดีกว่านะครับ
ได้
ครับ
เห็น
ได้
ผม
หน้าตาหล่อๆอย่างนี้นะครับ
ทำไม
เป็นคนจังหวัดไหน
เก้าเป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ครับ
นครสวรรค์คนโมจิอะเนี่ย
เด็กภาคกลาง ครับผม
โมจิ
หนุ่มโมจิ
โมจิครับ
วันนี้เอาโมจิมาบ้างไหม
เดี๋ยวมารอบหลังมาแน่นอน
บอกสิว่าพี่ไปซื้อที่นู่น
<laughs> ต้องไปเที่ยวนครสวรรค์ถึงจะได้กินโมจิครับ
เอาต้องไปเที่ยวนครสวรรค์นะครับ
ถึงจะได้กินโมจิ
ครับ
ตอนนี้เขามีหลายรสแล้วนะ
หลาย
รสมะพร้าวรสอะไรแล้วจะพูดถึงเรื่องโมจิทำไมเนี่ย
ใช่แล้ว
ไม่ต้องเรื่องน้องก้าวดีกว่า
<laughs> หิวหิวกันหิว
ทีนี้ต้องถามน้องนัทว่าน้องนัทเป็นคนที่ไหนน้องเก้าเป็นคนนครสวรรค์แล้ว
นี่นะ
นัทเป็นคนจังหวัดราชบุรีค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าลาดลี
ราชบุรี อ๋อลาลี
ราชลีนะครับ
<laughs> คนลาดลี
สาวเมืองโอ่ง
คนเมืองโอ่งนะครับ
สาวเมืองโอ่ง
วันนี้พกโอ่งมาไหมครับ
เอามาค่ะอยู่หลังคันรถนะคะพี่
เอาเหรอ
เดี๋ยวพี่ไปแบกได้เลยนะคะโอ่ง
ทำไมครับพี่
พกโอ่งมาด้วยเหรอฮะ
ขนาดนี้
เขาโกงมาด้วยเหรอเนี่ย
แล้วก็จะพกมาทำไมวะ จะพกมาทำไมเนี่ย
มาซ้อมร้องเพลงไง
เหรอจริงๆนะสมมติว่านักร้องประกวดหรือว่าอะไรชอบร้องในโอ่งเราสอง
นั่นแหละ
ทำได้โอ
คนเป็นไหม
มีบ้างครับตอนเด็กๆ
เป็นค่ะเป็น
น่าจะเป็นนะอยู่เมืองโอ่งต้องร้องในโอ่งไง
ค่ะ มันเพราะค่ะร้องยังไงก็เพราะ
ไม่ต้องใช้ไมค์เลย
ใช่ไหมมันจะก้องกังวานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สองคนเนี่ยเป็นแบบว่าเด็กประกวดร้องเพลงมาใช่ไหมก้าวกับนัทเนี่ย เริ่มจากการประกวดร้องเพลง
เก้าเป็นเด็กประกวดบ้างแต่ว่าไม่บ่อยเท่าน้องครับน้องจะประกวดบ่อย
เหรอ
น้องนัทนี่เห็นบ่อยนะครับ
จริงเหรอ
เห็นตั้งแต่ตัวกระเปี๊ยะเดียวนะครับ
จริงเหรอ
ผมติดตาม
เหรอ
โอ้โฮ
น้องๆแบบประกวดร้องเพลงเนี่ยจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วศิลปินประกวดร้องเพลงนะในยุคปัจจุบันเนี่ยเยอะนะครับแต่ศิลปินที่ร้องได้ดีนะครับร้องได้ดีแล้วก็
อืม อืมอืม เออ ทำให้เราจดจำเนี่ย
ทำให้เราจดจำนะมีเพียงไม่กี่คนหรอก
นี่หนึ่งในนั้นก็มีนัทใช่ไหม
นะครับหนึ่งในนั้นก็มีนัท
นัทประกวดตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ก็ประกวดตั้งแต่อายุ8ขวบอะค่ะ
8 ขวบเลย
ใช่ค่ะเวทีแรก
โอ้แล้วตอนนี้ อายุ
เพราะตัวกระเปี๊ยะ
เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุ18แล้วค่ะ
เดียว
18โอ้โห
18
ก็
10
แล้ว
10 ปี
ปี
ตอนนั้นตัวกระเปี๊ยะตอนนี้ก็ตัวกระเปี๊ยะอยู่
เออ
ค่อยๆโตไปเรื่อยๆ10 ปีแล้วในเรื่องของการประกวดร้องเพลง
10 ปีในการประกวด
กี่เวทีเคยนับไหม
ค่ะ โอ้โฮ <chuckles> เยอะอะค่ะไม่ได้นับอะค่ะก็
เยอะนะ
รางวัลและรางวัลที่แบบเราภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตเลยที่แบบว่าเราประกวดมาแล้ว
เป็นนักร้องนำของวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนมัธยมประชานิเวศค่ะที่ไปประกวดที่งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ค่ะแล้วได้ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
อืม คือแบบเป็นตัวแทนของโรงเรียน
อันนี้คือภูมิใจ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมครับโอ้โหแต่รางวัล
ก็เลยแบบ ภูมิใจที่สุดแล้วอะค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวนะแสดงว่าเป็นคน ราชบุรีแต่ว่ามาเรียนอยู่ที่มัธยมประชานิเวศ
มาศึกษา ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเขาอยู่คนละจังหวัดกันเนาะ
มัธยมประชานิเวศนี้เขาผลิตนักร้องเยอะแล้วนะครับ
ใช่
เนาะเหมือนวันก่อนน้องนุ
ค่ะ
สร้างสรรค์ดีๆ
อนุรักษ์ก็เป็น
ใช่ใช่ใช่
คน
ค่ะเป็น
ก็สร้างสรรค์กันเยอะ
เด็กโรงเรียนนี้เหมือนกัน
รุ่นพี่ค่ะเป็นรุ่น
แยะมากมาย
เป็นรุ่น
พี่
อื
พี่ใช่ไหมครับก็อยู่วงดนตรีเดียวกันใ
ม อืมอืม
ใช่ค่ะ
ช่ไหมครับทีนี้ของน้องเก้านะครับน้องเก้านี่อย่างที่บอกว่าไม่ค่อยประกวดร้องเพลง
ครับ
อืม
ครับ
นะครับไม่ค่อยประกวดร้องเพลงแต่ก็คือมีประกวดบ้าง
มีประกวดบ้างครับ
ประกวดบ้างนิดหน่อย
ครับผมช่วงตอนนั้นอยู่มัธยมครับประกวดของโรงเรียนงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคเหนือครับก็ได้เป็นแชมป์ของเขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็แชมป์ของจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ไปได้เหรียญทองระดับภาคครับ
อืม
จริงๆเสียงดีขนาดนี้นะครับน่าจะประกวดแบบว่า
เยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เยอะแยะมากมายเลยทีนี้พี่ก็ถามว่าทำไมถึงไม่มีเวทีที่แบบประกวดหรือเราไม่อยากประกวดเอง
ด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกอะนะครับเวลาเราจะประกวดเนี่ยเราก็ต้องทุ่มทั้งค่ารถ
ครับ อ
อืม
อาจจะเป็นชุดด้วยค่ารถอะไรสารพัดอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเราไปถึงเวทีใหญ่ๆหรือว่าความการแข่งขันนะครับการแข่งขันก็สูง
ืม ครับ
อืม
เราไม่รู้ว่าแบบเขาจะดีกว่าเหนือกว่าถ้าสมมุติเราไม่ได้มันก็จะเสียทุกอย่างอะไรเงี้ยเสีย
ครับ
อืม
ค่ารถเสียค่าชุดเสียค่าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับเยอะแยะมากมาย
พูดง่ายๆว่ายังไม่ค่อยยังไม่มีความพร้อมเท่า
ครับผม
เรื่องค่าใช้จ่ายมันก็
ที่ควรนะครับ
ครับ
มีมาเยอะแยะมากมายอยู่แล้วไง
ถูกต้องนะครับ
ใช่
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าประกวดร้องเพลงทีนึงอะชุดต้องตัดต้องเช่าต้องนู่นต้อง
นะครับ อืม
ครับ
นี่ต้องนั่น
แล้วมันไม่ใช่ใส่แค่วันเดียวใช่ไหม
เยอะมากมาย ถูกนะครับ
ใช่
นะเรื่องงานประกวด
ทีนี้น้องเก้าพอรู้ตัวเองว่าตัวเองร้องเพลงได้ตั้งแต่ตอนไหนแล้ว
ผมชอบฟังเพลงลูกทุ่งตั้งแต่เด็กแล้วครับ แล้วก็แบบร้องบ้างแบบแอบร้อง
คือพูดง่ายๆว่าร้อง
<chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ที่บ้านร้องในห้องน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับร้องเวลาอาบน้ำเวลาเราเดินเล่นเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ร้อง
อ้าวแล้วใครเป็นต้นแบบในเรื่องของการแบบร้องเพลง
ศิลปินต้นแบบจริงๆที่ผมฟังตั้งแต่เด็กอะนะครับก็มีคุณคัทยามรศรีผมชอบเสียงชอบพลังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม โอ้หลายคนชอบ
อืม
นะครับ
อืม
ชอบเนื้อหาเพลงด้วยแล้วเป็นเพลงลูกทุ่งแท้ด้วยนะครับ
อืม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 
อืม
ผมก็ชอบฟังแล้วก็นักร้องลูกทุ่งต้นแบบอีกหลายๆคนนะครับ
ครับผม
ฟัง
อืม
อ่ะแล้วนัทบ้างแล้วนัทบ้าง
ทุกท่าน
ต้นแบบแล้วแบบว่าหยิบยกไปร้องบ่อยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเวลาประกวดร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยส่วนมาก
เวลาประกวดร้องเพลงเนี่ย
ค่ะก็เพลงของคุณแม่แคทริยามาราศีนี่แหละค่ะ
นี่เข้า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมใจ
มาถูกทางนะ อืม
อืม
ช้ำกว่าเดิมรอยแผลเป็นสุสานคนช้ำ
เขตปลอด
อืม
น้ำตาจระเข้โอ้โห
คนลวง
อืมคือหลายเพลงเนาะ
เยอะเลยค่ะ
หลายเพลง
ที่พูดมาหมดเนี่ยนี่คือแบบเป็นเพลงประกวดร้องเพลงหมด
จริงๆเพลงของพี่แคทเนี่ยเพลงประกวดทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
เลยเนาะ
เลย
และเป็นเพลงแบบไม้ตายสำหรับตัวเราเลยมะเวลาประกวดแบบว่ารอบ final ต้องหยิบเพลงนี้นั่นคือเพลง
นั่นคือเพลงเธอไม่โดนเธอไม่รู้
เหรอเธอไม่รู้เธอ้
โอ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้เหรอส่วน
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
มากจะเป็นแบบโรงแรมใจ
เดี๋ยวนะ
อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
เพลงนี้ไม่ค่อยมีคนประกวดนะ
ใช่ค่ะเพลงนี้
หา ได้ยากมากเลยนะ
ครูแคทเป็นคนเลือกให้ค่ะในรายการมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิด
อ๋อ
ร้องยากมาก
เออ
นี่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นหรือเปล่าที่เราได้แบบค่อยๆกระทึบกระดึบกระดึบเข้ามาสู่วงการลูกทุ่งอย่างเต็มตัว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเวทีก่อนที่เราจะได้เป็นศิลปินดีกว่า
ใช่ค่ะ
อืม
เวทีสุดท้ายที่เราได้ประกวดร้องเพลงก่อนเป็นศิลปินคือเวทีอะไร
ก็มาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดนี่แหละค่ะ
หลังจากนั้นก็คือได้เป็นศิลปินเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ในค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งอะค่ะ
เออ
ทีนี้ตอนนี้อยู่กับสังกัดทั้งคู่ที่อยู่กับสังกัด
อืม
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งครับ
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งค่ะ
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่ง
อ่า
ใครเป็นคนก่อตั้งค่ายเพลงนี้มา
นะครับ เออชื่อเพราะมาก
คุณพฤกษ์พงษ์เปรมสิริครับ
เขาคือใคร
เขาคือคนไหม
เด็ก
เขาคือคนสิ
เป็นรุ่นพี่ที่ชื่นชอบในเพลงลูกทุ่งแท้
เออ
ก็อยากจะรวบรวม ไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งแท้ๆจริงๆ
ครับ
นักร้องที่ร้องเพลงลูกทุ่งจริงๆอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อืม
มารวมมาอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้
อ
เอือ
ม
ก็ตามชื่อเลยครับค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งครับ
เพราะฉะนั้นเพลงที่ออกมาแต่ละเพลงก็ต้องเป็นเพลงลูกทุ่ง
ลูก
อืม
แท้ๆอย่าง
ทุ่งครับ
อืม
แน่นอน
แต่เราก็แบบว่าเห็นข่าวเยอะแยะมากมายว่าสองคนนี้เนี่ยมีเจ๊ดัน
ถูก
เจ๊ดันนี่ก็คือพี่แคทเชยามาราศีถูกไหม
เออซึ่งเป็นไอดอลของทั้งคู่เลย
ใช่ค่ะ
เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของเราทั้งสองคนเลยใช่ไหมเ
ครับ
ใช่ค่ะ
เออ
ป็นคนที่ชุกเขาเรียกว่านะ
อุ้มชู
อุ้มชูแล้วก็ดูแลแล้วก็แบบให้เข้ามาสู่วงการลูกทุ่งทั้งสองคนเลยใช่ไหม
ดูแล คือพี่แคทเนี่ยดูแลตรงส่วนไหนบ้างของทั้ง
ครับ
อืม
คู่ครับ
แม่ เรียกแม่แคท
แม่แคท
อ๋อเรียกแม่แคท
เราสองคนเรียกแม่แคทเลยเ
ครับ
ครับ
พราะว่าดูแลทุกอย่างเลยครับตั้งแต่ก่อนการร้องเพลง
อืม
มาจนถึงการบันทึกเสียงแม่แคทดูแลทุกอย่างไม่ว่าอาหารการกินชุดเสื้อผ้าการแต่งกายการร้อง
ครับ
อืม
เพลงก็ดูทุกอย่างตั้งแต่เนื้อเพลง
อืม
คำเอื้อนคำหยอดอะไรต่างๆว่าเพลงจะต้องมาแนวไหนสูงขนาดไหนคีย์ต่ำสูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่แต่เมื่อกี้ยังไม่ได้ถามก้าวเลยนะว่าแบบว่าได้เข้ามาอยู่ค่ายนี้ได้ยังไง
ดูแลทุกอย่าง ก้าวรู้จักกับน้องครับ
อืม
น้องซึ่งน้องตอนนั้นน้องเข้าค่ายก่อนแล้วเป็นนักร้องใน
อ๋อน้องเข้ามาก่อน
อ๋
ค่ายก่อน
นัดเข้ามาก่อน
อ
ครับ
อืม
ก็รู้จักว่าทางค่ายจะหา นักร้องชายนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ศิลปิน
เออ
ก็ลองมาออดิชั่นดูไหม
เออ
ผมก็ลองมาออดิชั่นดูวันนั้นเจอกับคุณครูศักดิ์ชัยสิทธิประเสริฐนะครับคุณครูก็ลองให้
อืม ครับ
อืม
เข้าไปในห้อง test เสียงเลย
เทสเลย ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
เสียงจะเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยครูก็ให้ไป
อืม
test ไม่ได้ถามอะไรก่อนเลยนะครับผมก็เข้าไปก็ร้องเพลงท่อนหนึ่งแล้วครูบอกเอาเลย
เอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
อืมรวดเร็วมาก
เป็น
เออดูสินะ
แนวเสียงที่เป็นเอกลักษณ์
ครับ
ครับเขาก็ต้องการแนวเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ฟังแล้วรู้เลยว่าใครร้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนนี้คือใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ๆอืม
แล้วของเราล่ะ
ของนัทนะคะก็อยู่มา ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งก่อนค่ะแล้วก็ได้แม่แคทมาเป็น โปรดิวเซอร์ค่ะ
แล้วคือแบบว่าแม่แคทของเราเนี่ยคือเป็นคนแบบ
เจอกันในรายการมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
เรียกมาเลย แล้วก็หยิบมาเลยแล้วก็บอกว่าให้
อ๋อคือรู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
มาอยู่ค่ายเพลงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแนะนำมาอะไรเงี้ยต้องมี
ใช่ค่ะ ค่ะ
test มีอะไรไหมลงเรา
ก็ไม่มี test ค่ะก็แม่แคทก็เคยได้ฟังหนูจากรายการมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดแล้วค่ะ
อ๋อ
คือเขาสอนกันอยู่แล้วใน
ใช่ค่ะ
เห็นงานอยู่แล
รายการเห็นอยู่แล้วเห็นผล
้ว
ค่ะ
งานอยู่แล้ว
หลังจากที่เข้ามาอยู่ในค่ายเพลงนี้แล้ว
นะครับ อืม
ได้เป็นศิลปินแล้ว
ครับ
ค่ะ
เพลงที่เราจะได้ มีเพลงอะไร
อืม
ตอนนี้ของเก้ามี สี่ซิงเกิล
เพลงแรกเลย
เพลงแรกเพลงโปรโมทเลยนะครับคือเพลงยอมหักไม่ยอมงอนะครับ
โอ้โหเพลงนี้นะ
เพลงนี้เพลงแรกก็ถือว่าเป็นเพลงที่แบบทำให้เราได้รู้จักเก้าเลยนะ
ไปติดชาร์ตแล้ว ครับ ครับ
เป็นเพลงที่ทำให้รู้จักเก้านะครับแล้วก็ได้ทำให้เรารู้ว่า จริงๆเด็กรุ่นใหม่ ก็ร้องเพลงลูกทุ่งได้ดี
ดีมากดีมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ร้องเพลงลูกทุ่งได้ดีแล้วดีจริงๆนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับได้ไปฟังเพลงยอมหักไม่ยอมงอนะครับก็จะนึกถึงแบบ
ใช่ครับ ครับ
เป็นนักร้องที่เหมือน feel IL ยอดรัก
ลูกทุ่งแท้ๆไง
ลูกทุ่งแท้ๆไง
ครับ
นะครับรุ่นนี้ก็เป็นลูกทุ่งแท้ๆเหมือนกัน
นะครับ
นะฮะมีเพลงกันอีกหลังจากนี้
มีเพลงต่อมาอีกปิดบัญชีช้ำครับเป็นเพลงหวานๆแนวซึ้งๆนิดนึง
ซึ่งจริงๆแล้วยอมหาไม่ยอมงอเป็นซิงเกิลแรกที่ตอนนี้กำลังโปรโมทกันอยู่
ครับครับใช่ครับ
เพลงที่2นี่กำลังจะปล่อยอีกแล้ว
กำลังจะปล่อยครับผมแล้วก็มีเพลงจังหวะสนุกสนานก็คือเพลงสากกระเบือยันเรือรบ
อ๋อ สักกระเบือยันเรือรบเลยทำได้
อ่า ครับผม
สากกระเบือยัน
ทุกอย่าง
แล้วก็มีอีกหนึ่งซิงเกิลนะครับเป็นเพลงเก่าทำใหม่เพลงสำรวยลืม
เรือรบ ครับ
เพลง
คำครับ
นี่เพลงนี้ที่ติดชาร์ตอยู่ที่ 90
นี้ที่ติดชาร์ตไง 90 ลูกทุ่งรัก
ครับ
ลูกทุ่งรักไทยนะครับ
ไทยอยู่ไง นะครับผมคำถามเดียวกันเลยของน้องนัท
ค่ะสำหรับน้องนัทก็มีเท่าพี่เก้าเลยค่ะ4 ซิงเกิลนะคะแล้วก็บทเพลงแรกก็คือบทเพลงน้ำกรดหยดน้ำเกลือค่ะที่วันนี้
มีกี่ซิงเกิลสำหรับในตอนนี้ 4 ซิงเกิลเลย น้ำกรดหยดน้ำเกลือ
นี่ก็ติดชาร์ตเหมือนกันเพลง
จะนำมาโชว์
โอ้เห็นไหมเขาร้องดีไง
นี้นะครับ
และอันละเพลงที่2คือ
เพลงที่2คือบทเพลงชีวิตนักร้องค่ะชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเกี่ยวกับชีวิตนักร้องนะคะต้องผ่านทุกข์ยากลำบากขนาดไหนก็ต้องไปลองฟังกันดูค่ะรับรองว่าโดนใจแน่นอน
ครับ
สองเพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่เลยแต่งใหม่หมดเลย
ใช่ค่ะ แต่งใหม่หมดเลยค่ะพี่
และเพลงที่3
เพลงที่3นี่เป็นเพลงจังหวะสนุกสนุกรำวงโจ๊ะโจ๊ะ <laughs> กับบทเพลงข้าวปลาของจริงค่ะแล้วก็บทเพลงที่4นะคะเป็นบทเพลงเก่านำมาทำใหม่ค่ะ
เหมือนกันเลยนะ
กับบทเพลงคนกล่อมโลกค่ะ
คนกล่อมโลกกล่อมโลกเดียวได้หายว่าเวงเอ้ยเพลงผู้ชายไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะพี่
เราเคยฟังเวอร์ชั่นของ
ใช่ค่ะ
คุณ
ใช่ไหม
พี่
เสรี
ต้อมเสรีรุ่ง
อะตอม
เสรี
สว่าง
เสรี
ค่ะอาเสรี
นะครับ
ทำไมถึงหยิบเพลงนี้มาแม่แคทได้บอกมาว่าอันนี้ใครเป็นคนเลือกเพลงอ่ะ
ทาง
ครูเพลง
บริษัท
ค่ะ
ครูเพลงด้วยบริษัทด้วยเห็นพ้องต้องกันว่าแบบเพลงนี้เป็นเพลงผู้ชายแต่ส่วนมากนักร้องหญิงจะเอามาประกวดตามวงดนตรีลูกทุ่งอะไรอย่าง
ครูเพลงค่ะ ก็เลยทำ
เห
เงี้ยนะครับ
ขึ้นมาเลยเป็นแบบของเราในที่จะเป็นต้นแบบของผู้หญิงอะค่ะต่อไป
รอ และคือแบบจริงแล้วเราสองคนเนี่ยก็เป็นแบบเด็กแนวประกวดใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แล้วพอมาเป็นศิลปินเนี่ยณปัจจุบันตอนนี้เป็นศิลปินแล้วเป็นสิ่งที่แบบว่าเราฝันมานานแล้ว
เราฝันไหม
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วมันยากไหมมันแตกต่างยังไงอ่ะพอวันนี้เป็นศิลปินแล้วอ่ะมา
ฝัน
ตอนนั้นยังแบบว่าประกวดร้องเพลงกันอยู่เลย
ร้องเพลงตัวเองอ่ะ
รางวัลชนะเลิศได้แก่พรรณนิภา
อย่างนี้นะตื่นเต้นนะดีใจนะ
ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ตื่นเต้น
แต่วันนี้เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ประกวดแล้วเป็นศิลปินแล้วอ่ะความรู้สึกยังไงบ้างพอได้เป็นศิลปินแล้วเนี่ย
ไม่มีแล้ว
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็ใจหายนิดนึงค่ะที่แบบว่าเราเคยเป็นเด็กประกวดแล้วเราก็ไม่ได้ประกวดแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ดีใจที่ได้มีผลงานเป็นของตัวเองค่ะไม่ต้องมาร้องตามคนอื่นเขาแต่เราเป็นแบบเหมือน
เป็น
ต้นแบบให้เขาอะค่ะก็เลยดีใจมากๆเลยค่ะ
ต้นแบบให้คนอื่น ก็ถือว่าจริงๆแล้วน้องประสบความสำเร็จแล้วแหละนะครับกับการประกวดร้องเพลงนะครับเพราะว่าประกวดมาหลายที่แล้ว
ทำการบ้านขนาดไหน ใช่แล้วทำการบ้านมันขนาดไหนพอเวลาแบบว่ามีเพลงตัวเองมันเครียดไหม
เครียดค่ะเครียดตรงที่ว่าแบบ เพลงน้ำกรดหยดน้ำเกลือนี่มันจะสไตล์แบบผู้หญิงช้ำรักอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ประสบการณ์เรานี่ก็เหมือนยังไม่มากพอ
พูดง่ายๆว่าประสบการณ์รักยังไม่ค่อยม
จริงเหรอฮะ
ยังีไม่ค่อยมากพอเท่าไหร่ค่ะแล้วก็
ยังไม่เคยแบบโดนทิ้งยังไม่รู้ว่าความเจ็บปวดเป็นยังไงนี่ไปคบกับเบียร์สิเบียร์ทำคนอย่างนี้บ่อยเลย
เดี๋ยวนะครับทำคนยังไงบ่อยครับ
อ๋อ แบบปลอบประโลมเวลามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเบียร์ก็ให้ความแนะนำ
อ๋อ
คุยกับพี่ได้นะ
ดี
โอเคค่ะ
ครับคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ
พี่พูดเล่นอย่าไปคบเลยเขาเยอะ
ไอ้โดนใจทีมงานนะไอ้คำนี้เนี่ยไอ้โดนใจทีมงานมากเลยนะบอกให้นะทีนี้ถามน้องเก้านะครับน้องนัทบอกแล้วว่าเมื่อสักครู่นี้ก็ดีใจมากๆเลยกับการได้มาเป็นศิลปินนะครับ เมื่อก่อนร้องเพลงอยู่ที่บ้านนะครับจนตอนนี้เข้ามาอยู่ในกรุงเทพเข้ามาอยู่ในเมืองหลวงแล้วก็ได้ทำซิงเกิลแล้วพูดง่ายๆว่าไม่ได้ทำแค่เพลงเดียว
4 เพลงอะตอนนี้
ทำมา 4 เพลงเลยแล้วอยากจะบอกว่า4เพลงนี้เป็นเพลงที่โดนๆทั้งนั้นเลยแล้วก็มีเพลงเก่าที่นำกลับมาร้องใหม่ด้วยกดดันไหม
4 เพลง ครับ ก็ถามว่ากดดันไหมมันก็ต้องมีนิดนึงนะครับแต่ว่าเราก็พยายามทำให้เป็นตัวของเราเองล่ะเป็นเสียงของเราเองหลังจากส่วนมากการประกวดแล้วก็จะแนวเนี้ยนะครับเน้นการเป็นตัวของตัวเอง
ครับ
จะร้องออกมาสบายๆนิดนึงแต่ ซิงเกิล3ซิงเกิลนี้นะครับครูเพลงตั้งใจว่าจะนำเป็นเพลง ประกวดด้วยเพลงตัวอย่างอะไรอย่างนี้ครับ
คือพูดง่ายๆว่าเป็นเพลงต้นแบบให้นักร้องประกวดนำเอาไปใช้ในการประกวดตามเวที
ครับ ครับ
ต่อยอด
ใช่ครับ
ต่างๆ
ไปต่อยอด
อ่า
เนาะเราก็ต้องมันแต่มันเครียดเลย
เพราะจริงๆเครียด
ใช่
คุณนึกออกป่ะว่าแบบ
สิ
<laughs> เราต้องทำยากนิดนึง
ว่าถ้าเกิดยิ่งครูแบบว่ามีโจทย์แบบนี้มาอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งต้องทำกันบ้านเยอะมากเลยนะ
แต่รู้ไหมครับตั้งแต่ว่าปล่อยเพลงคนกล่อมตอนนี้ปล่อยมาแล้วเนาะไอ้สำรวยลืมคำกับคนกล่อมโลกนะครับไม่มีแต่คนแบบชื่นชมนะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
มีแต่คนบอกว่าน้องร้องได้ดีมากๆเลยแล้วก็เป็นเรียกได้ว่าดนตรีในรูปแบบดนตรีใหม่
ใช่
นำเอาทำดนตรีใหม่นะครับแล้วก็ร้องก็เป็นสไตล์อย่างที่บอกว่าเสียงน้องก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วสองคนนี้
ถูกต้องและถือว่าทั้งสองคนทำออกมาได้ดีกระแสดี
ดีดี
คนตอบรับดีนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเพลงที่เราสองคนจะนำมาฝากคู่แมนแฮนด์แซ่บคือเพลงอะไรกันบ้างครับ
ของเก้าเพลงยอมหักไม่ยอมงอครับ
โอเพลงเปิดตัวเลยนะฮะ
เปิดตัวเลย
ครับ
และของเราล่ะนะ
ส่วนของนัทล่ะครับ
ของน้องนัทนะคะ ก็บทเพลงน้ำกรดหยดน้ำเกลือค่ะ
ก็เป็นเพลง
นี่เพลงช้าซึ้งๆสองเพลง
ที่เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่เพื่อน้องทั้งคู่เลย
ครับผม
ครับ
นะครับ แน่นอนครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าครับเราจะกลับมาพร้อมกับโชว์ชุดพิเศษนะครับจากน้องเก้า เฉลิมชัยและน้องนัท พรรณนิภาดาราพรครับ
ครับผมแต่ตอนนี้นะฮะหนึ่งงานเพลงจากไผ่พงศธรไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาโชว์แซ่บๆกันครับ